สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเรื่องแผนภูมิกันนะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้ทุกคนสร้างตารางของตัวเองขึ้นมาก่อนนะครับ ว่าอยากทำอะไร อยากคำนวณอะไร ของผมจะยกตัวอย่างเป็นเงินเก็บสะสมในแต่ละปีนะครับ ของผมจะมีชั้นปี 1 ปี 2 และปี 3 นะครับ แล้วก็รวมจบการศึกษาเลยนะครับผม พอผมเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราจะไปสร้างแผนภูมิกัน ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้ทุกคนคลุมตารางที่ทุกคนทำไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นก็กดเข้าไปที่แทรกนะครับผมด้านบน แล้วก็กดเข้าไปที่กราฟนะครับ แล้วก็เลือกเลยนะครับว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับ เอาตามใจชอบเราเลยนะครับผม พอเลือกได้แล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้ทุกคนตั้งชื่อแผนภูมิของตัวเองนะครับผม ของผมจะเป็นจำนวนเงินในแต่ละปีนะครับ ถ้าเราไม่ชอบอย่างนี้นะครับ เราปรับแต่งได้นะครับ กดไปที่ถังสีมุมขวานะครับ แล้วกดตรงเส้นขอบนะครับ จะมีความกว้าง มันมีหลากหลายมากมายครับ เราปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับ มีสี มีเติมเส้นทึบ มีหมดเลยครับผม องค์ประกอบหลักๆของแผนภูมินะครับ มีแกน มีชื่อแกน และชื่อแผนภูมิ แล้วก็ตารางข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ